สร้อยมุกแม่เด่นมาก ชมพู่ อารยาลงภาพคอสตูมย้อนยุคเป็นสาวพระนครสวยงามมาก หลายคนสะดุดตาสร้อยมุกของแม่เด่นกว่าใครมาก ต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นเซ็ตที่ปังมากๆ สมกับเป็นแฟชั่นนิสต้าเบอร์ต้นของเมืองไทย เลยจริงๆสำหรับชมพู่ อารยารังสีสินพิพัฒน์ที่ไม่ว่าจะออกอีเวนต์อะไรหรือพรมแดงไหนบอกเลยว่าเธอเฉิดฉาย และปล่อยออร่าได้สุดๆทุกงาน ล่าสุดชมพู่ได้ถ่ายแฟชั่นเสื้อผ้าของแบรนด์เซซิสเป็นชุดไทย นุ่งซิ่นชุดไทย ผ้าไหมสีสันงดงามในคอลเลกชัน สวัสดีปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแม่ชม ได้มาคนเดียวแท็กทีมลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกล ร่วมสืบสานสายชุดไทย ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษายนแต่ละชุดของเด็กๆนั้นน่ารักมาก โดยเฉพาะน้องเกลที่ย่อส่วนคุณแม่มาหมดเลยน่ารัก เต็มเฟรมมากๆ แต่ที่สะดุดสายตาของแฟนคลับทุกคนที่เห็นแล้ว ก็ต้องยิ้มตามไปด้วยนั่นคือสร้อยมุกของแม่ชม ที่มีล็อกเก็ตรูปหัวใจด้านในเป็นรูปของน้องเกลต้องบอกว่าเด่นกว่าใครและใหญ่มากๆๆกดไลค์ให้รัวๆกับความน่ารักของครอบครัวชมพู่ อารยาดูเพลินและสวยงามทุกภาพจริงๆ